โอ้โห ตื่นขึ้นมา เจอเงิน 1,100 บาท ทำยังไงไปดูกัน การสร้างรายได้วันละ 500 ถึง 1,000 บาท ด้วยโซเชียลมีเดีย TikTok YouTube Facebook บวกกับ MPM Connect กันนะครับได้รายได้ได้ยังไงเรามาดูกันดีกว่าครับ วันนี้ระบบ MPM Connect เป็นระบบตัวแทนจำหน่ายของบริษัท Happy MPM ครับ ที่จะช่วยให้เราเองเนี่ยมีลิงก์ในการช้อปปิ้งสินค้าคืออย่างนี้ครับ ลิงก์ขายปลีกตัวนี้ เราสามารถเอาลิงก์นี้ครับไปทำโปรโมทหรือทำคอนเทนต์ดีๆครับแล้วก็ถ้าผู้สนใจอยากจะซื้อสินค้า เขาสามารถจิ้มลิงก์และมาซื้อสินค้า เราจะได้รับค่า Affiliate หรือว่าค่ากำไรขายสินค้าจากลิงก์ตรงนี้ด้วยเช่นกัน โอ้โห มาดูดีกว่าว่าได้รายได้อย่างไรกันนะครับเดี๋ยวผมพามาดูครับว่าวันนี้ครับพอมีคนซื้อสินค้าแล้วเราไปดูตรงไหน ให้เราจิ้มมาตรงประวัติการสั่งซื้อครับตรงนี้นะครับมือประวัติซื้อขายครับเราจะเห็นว่ามีวันที่การสั่งซื้อนะฮะล่าสุดเลยนะฮะคือวันนี้นะครับแล้วก็นะครับมาดูเห็นไหมครับมีคะแนนเท่าไหร่นะครับแล้วก็ยอดขายถูกขายไปอยู่ที่ 3,000 กว่าบาทนะครับแล้วก็มีในเรื่องของ Retail Bonus นี่เองรายได้ของเรานะครับที่เราจะได้รับมันคือตัวนี้เลยนะครับตัวนี้ ตัวที่เป็น Retail Bonus นะครับนี่ตรงนี้นี่เห็นอะไรไหมโอ้โหอยู่เฉยๆนอนตื่นขึ้นมาเจอเงินเข้า 1,100 บาทเป็นไงครับ สบายๆระบบจะจัดส่งสินค้าให้กับลูกค้าเองโดยที่เราเองไม่ต้องทำอะไรเลยครับเห็นไหมครับประเทศการจัดส่งเย็ดเย็ดเย็ดเดี๋ยวบริษัทจะส่งไปให้เพียงเท่านี้ครับเราเองก็สร้างรายได้แล้วนะครับวิธีการสร้างรายได้ครับเราเรียนรู้การสร้างคอนเทนต์ใน YouTube TikTok ต่างๆนะครับแล้วก็เอาลิงก์นะครับลิงก์นะครับช็อปสินค้าขายปลีกตัวนี้นะครับสั่งซื้อสินค้าขายปลีกเนี่ยส่งให้ลูกค้าเราอยากทำคอนเทนต์แนวไหนเราก็ทำไปรายได้ก็เข้ามาแบบนี้เลยนะครับใครสนใจอยากเรียนรู้หรือสร้างรายได้แบบฟรีๆแบบนี้ไม่ต้องมีต้นทุนไม่ต้องลงทุนไม่ต้องสต็อกสินค้าไม่ต้องส่งของสินค้าครับสามารถลงทะเบียนนะฮะสอบถามผ่านมาใต้ลิงก์ที่นี่ได้หรือแอดไลน์ทักไลน์เข้ามาเพื่อพูดคุยว่าเฮ้ยทำยังไงหรอผมอยากทำบ้างอยากมีรายได้บ้างหนูอยากมีรายได้บ้างนะเรียนมหาลัยอยู่ใช้โซเชียลมีเดียจากเปลี่ยนเรื่องเล่นๆให้กลายเป็นเงินเข้ามาในชีวิตของเรานะครับและเจอกันในคลิปต่อไปสวัสดีครับทุกคน